สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายทั้งหลายโอ้รถมอเตอร์ไซค์ออกมายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sawsouy Channel เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมา เบิ่งหมู่บ้านพี่น้องเพิ่นจัดไอ้ ปลูกต้นไม้งามงามพี่น้องจ้า หมู่บ้านยังบ่บอกเด้เด้ หายหน้าหายตาไปนานเนาะพี่น้องเนาะไม่ได้ถ่ายวิดีโอ คิดถึงคิดถึงทุกคนเด้อจ้า ไปพี่น้องไปไปไปเอาสัก5 นาทีพอนะวันนี้นะคะ พี่น้องค่ะดูสิแดดมาแล้วจ้าแดดมากเลยนะโอเค ไปพี่น้องไปไปดู เพิ่นปลูกต้นไม้งามงามพี่น้องทำรั้วทำอะไรสวยงามมากเลยไปพี่น้องไปดูด้วยกันจ้า นี่ค่ะพี่น้องขาหมู่บ้านนะคะ เนี่ยหมู่บ้านนะคะ ดูสิ ทำสวยงามมากเลย ปลูกต้นไม้ แล้วเขาก็จะตัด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 แต่งให้สวยงามเนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้ทุกซอยนะพี่น้อง หมู่บ้านนี้มีไม่กี่หลังคาหรอก ดูพี่น้องข้างใน ดูดิ เดี๋ยว sawsouy จะพาเดินไปดูตากแดดด้วย สวยงามมากเลย พาเดินชม ซอย หมู่บ้านเขาทำสวน พี่น้องนอนดูที่อุ้ยมะม่วงตัวนั้นลูกดกมากเลย ดูพี่น้องดู หมู่บ้านนี้ก็จะมี รักษาความปลอดภัยมาก มีกล้องวงจรปิดทุกมุมพี่น้องดูดิ นี่ทุกซอยก็จะเป็นแบบนี้ สวยงาม น่าอยู่ ราคาก็พอประมาณหมุนข้างหน้าก็มีพี่น้องสวยงามมาก เป็นแบบนี้ทุกซอยพี่น้อง นะจ๊ะนะจ๊ะ เขาจะมีสวนหย่อมเนี่ยนะพี่น้องจ๋านี่จะสวนหย่อมค่ะ พักผ่อนหย่อนใจนะคะพี่น้องขาดูสิ มีสนามเด็กเล่น หญ้าเขียวน่าเล่นมากเลยนะพี่น้องเนาะ ดูเขาปลูกต้นมงต้นไม้ ดูดีมาก ดูสนามพี่น้อง โอ้โห น่าเล่นนะ ดี พาพี่พาน้องมาชม หมู่บ้าน สะอาดตา สวยงาม มีต้นไม้ต้นนี้ ใหญ่บล็อกกัก โอเคจ้ะพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ โชคดีร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนจ้า สวัสดีค่ะ